กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal พี ซี นั่นเองครับผมวันนี้เราอยู่ในบันทึก Stormblade อี พี ที่สอง คิดผิดหรือไม่ที่ย้ายมา Darkmage นะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนมากว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมแล้วบอกได้เลยคำเดียวว่าผม ไม่เคยรู้สึกผิดเลยจริงๆที่ผมย้ายมา Darkmage นะครับบอกเลยว่ามันสนุกมากจริงๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะผมอะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมเป็นคนที่ชอบอาชีพสายฟาร์มเก่งอยู่แล้วผมเลยเลือกที่จะเล่น Blade ในตั้งแต่แรกนะครับบอกปะนะครับผมแต่บอกเลยนะครับตอนนี้เท่าที่ผมไปสอบถามใครหลายๆคนหรือคนที่แบบมีฝีมือหรือมีความรู้หรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับหลายๆคนเขาบอกว่าตอนนี้หลายๆคนยกให้ Dark Mage เลยครับเป็นอาชีพที่ฟาร์มเก่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าแทบจะเป็น number one กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Dark Mage แต่ของเราต้องถึงจริงๆนะครับถึงจะรู้สึกว่ามันเป็นโนหนึ่งนั่นเองครับสำหรับ Dark Mage นะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของผมเป็นข้อๆกันเลยดีกว่าครับผมระหว่างการฟาร์มกับการ war ว่า Dark Mage มันดีกว่าหรือว่ายังไงอะไรสบายไข่ไก่กันไก่ฮะ นะผมบอกเลยว่าข้อแรกเลยนะครับเรื่องของการฟาร์มในช่วงก่อนที่ผมจะเปลี่ยนอาชีพนะครับผมผมบอกเลยผมค่อนข้างจะเตรียมใจไว้แล้วว่า Dark Mage นะจะเป็นอาชีพที่ฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะแย่กว่าเดิมหรือว่าอาจจะช้าลงกว่าเดิมนะครับแต่พอเอาเข้าจริงผมบอกเลยว่าถ้าดันไหนที่ของเราเริ่มถึงแล้วนะครับอย่างเช่น Flame Nest นะครับผมปีกหรืออะไรพวกนี้นะบอกเลยว่าฟาร์มได้เท่าๆกันหรือแทบจะทำเวลาได้ดีกว่า Blade ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ Dark Mage แต่ถ้าเป็นดันที่แบบตอนที่เราเล่น Blade อยู่และยังตึงมืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นขดเขียว Garden of Dust อะไรพวกนี้นะบอกเลยนะครับผมว่า Blade ก็ยังคงเป็นฟาร์มได้ดีกว่ายังสบายกว่านะครับผมแต่ไม่ใช่ว่า Dark Mage ฟาร์มไม่ได้นะครับผมแต่เราอาจจะลำบากกว่าอาจจะโดน Verdict เยอะกว่าอาจจะโดน ซี ซี เยอะกว่าเพราะเราหลบไม่ค่อยพ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่า Dark Mage ฟาร์มไม่ได้นั่นเองครับผมนี่เป็นไงสำหรับการฟาร์มจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูเรื่องของการ war กันบ้างดีกว่าโอ้โหผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่า ดี เอ็ม เต็มเวลา คือผมเล่น Dark Mage เนี่ยผมลง war นะผมบอกเลยนะผมลง war เต็มเวลาเลยนะครับผมลงเท่าไหร่มีเท่าไหร่ถ้ามีลงเท่านั้น นะครับผมแต่ Blade นะครับผมเล่นแล้วทำแต้มแล้วออกเลยนะคือแบบจะใช้คำว่าดีกว่าเยอะก็ได้นะครับผมสนุกกว่าเยอะหลากหลายกว่าเยอะกวนส้นตีนกว่าเยอะ จบนั่นเองครับผมบอกเลยอธิบายง่ายๆแค่นั้น คือมันทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละผมไม่ต้องอธิบายเยอะเรื่องเกี่ยวกับการ war ระหว่าง Blade versus Dark Mage นะครับใครก็รู้อยู่แล้วว่ายังไง Dark Mage หลากหลายกว่าสนุกกว่าแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมหลังจากที่ความรู้สึกของผมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งเล่นมันได้แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมอะย้ายจากสายดาบมาเป็นสายเวทนะครับผมมันทำให้ feeling ในการลงดันนะมันสะดวกสบายกว่านะครับยิงไกลปัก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 อะไรรู้สึกแบบตื่นเต้นนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ผมมาเล่น Blade มาอย่างยาวนานแล้วประมาณสองปีสามปีนะครับผมประมาณนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเบื่อ Blade แต่พอนะครับเรามาเจออะไรใหม่ๆนะครับผมอะไรที่มันดีกว่าไกลกว่าขาวกว่าอึมกว่าอวบกว่าฮะ ขี้อ้อนกว่าแล้วก็ลีลาดีกว่าอะไร อันนี้พูดถึงอาชีพ Darkmage ใช่หรือไม่ จะบ้าเหรอไม่ใช่นะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเรามาเจออะไรใหม่ๆนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าแบบสนุกกว่าแล้วก็ตื่นเต้นมันก็เลยรู้สึกว่ามี feeling อินกับมันนั่นเองครับผมก็เป็นได้ยังไงนะครับผมประมาณนี้ก็คือสรุปสั้นๆว่าผมไม่เคยรู้สึกผิดเลยที่ย้ายจาก Blade มาเป็น Darkmage หรือว่าคิดถึง Blade เลยด้วยซ้ำไปนี่ ไอตอนไอคนเจ้าชู้ มีของใหม่แล้วลืมของเก่าเลยนะอะไร อันนี้เราทำได้นะครับเพราะเราไม่ผิดศีลไม่ผิดอะไรนะครับผมเราสามารถทำได้นั่นเองนะครับผมไปยังไงวันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกัน